ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ ก็เป็นวันอีกพักผ่อนอีกวันหนึ่งนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับมาชม สวนบอนนะครับที่ หลังมอ caladium นะครับ เราเปิดประจำทุกวันนะครับ มีต้นไม้ที่หลากหลายนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับก็ เป็นโมจิโต้นะครับโมจิโต้นะครับก็เป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ตอนนี้ก็มี ลูกออกมาเยอะเยอะเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้แบ่งนะครับ ส่วนที่แบ่งไว้ก็อยู่ข้างล่าง นี่นะครับ ก็แยกออกมาแล้วนะครับ อันนี้จำชื่อไม่ได้นะครับว่าชื่ออะไร นะครับ ตอนนี้ก็โมจิโต้ ครับ ใบเขาจะออกลายๆนิดนึงนะครับ ลายเขียวดำแล้วก็เขียวอ่อน ประมาณนี้นะครับ เขียวอ่อนเขียวเข้มสีดำ นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็ บอนอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้นะครับ ว่าเขาชื่ออะไร นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ ส่วนมากถ้าบอนไม่มีชื่อก็จะให้เป็นชื่อลูกไม้ไว้ก่อนนะครับ หรือหาชื่อไม่เจอ ก็ตีเป็นลูกไม้ไว้ก่อน ตัวนี้ก็มีคนอยากได้แต่ว่ายังไม่ปล่อยนะครับ ยังไม่ปล่อยขาย ไม่ปล่อยไปเพราะว่าน่าจะมีต้นเดียวนะ แต่ว่ามีหลายละหลาย มีกระถางเดียวแต่มีหลายต้น มัน6-7ต้นได้แต่ยังไม่แยกครับ ยังไม่แยกช่วงนี้บอนก็ ยุบยุบลงไปนะครับ ยุบลง นี่ก็ออกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมการผ่า นะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวอยู่นะครับเขาบอกว่าผ่าบอนหน้าหนาวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเกิดช้างอกช้านะครับ การเจริญเติบโตก็ช้านะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้ ปลูกนอกตู้ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ นะครับ อีกหน้าหนึ่ง นะครับ ดูต้นอื่นต่อนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น <coughs> สายพันธุ์เดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ ก็ดูแปลกๆ เขียวมาเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ครับ เป็นลูกไม้ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่แต่ว่ามีใบใหญ่กว่านี้อยู่ นะครับ ตัวนี้ก็เขาก็จะยุบลงไปนิดนึงก็เลย ความสวยไม่เหลือตัวนี้เลี้ยงในตู้นะครับ ชุดนี้เลี้ยงในตู้ ตัวนี้เป็นไม้เมล็ด เพาะเมล็ดนะครับ เป็นการผสมตัวเองนะครับ ผสมตัวเองก็ออกมาได้ประมาณนี้ นะครับ ปกติแม่เขาก็น่าจะประมาณหน้าประมาณนี้แหละนะครับ หน้าประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เป็นการผสมใหม่นะครับ ผสมใหม่ก็คือ จะเอา แม่ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผ่าหัวนะครับ ผ่าหัวมานะครับนี่ผ่า แล้วก็กับตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แม่ของตัวนี้ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับกับตัวนี้ ผสมกันได้ออกมาเป็นหน้านี้นะครับ เป็นหน้าตัวนี้นะครับ หน้าตัวนี้ ตัวนี้ก็ดูอยู่ครับ ว่าหน้าเขาจะออกมาเป็นยังไงเมื่อตอนโต แต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่โตกว่าเพื่อนอยู่ เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังนะครับ ตัวนี้เป็นลูกฮกหลง นะครับ ลูกฮกหลง หรือฮองเฮาฮกหลง ประมาณนี้ อันนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้กับ อันนี้จะอยู่ในฝักเดียวกันนะครับ ชุดนี้กับชุดนี้ตัวนี้นะครับ ฝักเดียวกันแต่ว่าหน้ามาก็ต่างกัน ตัวนี้ด้วยนะครับ ชุดนี้ ที่เป็นบอนใบไผ่นี่ครับ เป็นใบ เรียวๆยาวๆบอนใบไผ่ เป็นลูกเดียวกัน แม่เดียวกัน พ่อแม่เดียวกันแต่ว่าลูกออกมาหน้าตาต่างกันนะครับ นี่ก็เหมือนกันครับชุดเดียวกันกับเมื่อกี้นี้นะครับกับตัวนี้ พ่อแม่เดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ผสมตัวเองนะครับ ผสมตัวเองก็ออกมา สีก็จะแตกต่างกันนะครับ ตั้งแต่ เล็กๆเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ไม่มีลายนะ หน้าไม่มีนะครับ แต่ตัวนี้จะมีออก เป็นด่างๆนิดนึงได้ลายนะครับ อย่างนี้ครับอันนี้ก็ชุดลูกเดียวกัน อันนี้กับอันนี้นะครับ แม่เดียวกัน ผสมตัวเอง ส่วนตู้นี้ ดูตู้นี้ต่อนะครับ มีอยู่ ไม่เยอะนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีลูกค้าเข้ามา ซื้อไปก็ปล่อยออกไปนะครับ ตัวไหนที่มันมีเยอะเราก็ปล่อยไปตัวไหนที่ ยังไม่มีจำนวนเราก็เก็บไว้ก่อน นี่ครับ ตู้หนึ่งไม่ต่างกันมาก ตัวนี้คือพรหมพิมาน ตัวนี้จงอาง ครับนี่ก็เป็นลูกไม้ นะครับ มีอยู่ ตัวนี้เป็นลูกไม้ผสม ครับอีกตู้หนึ่ง ต่อไปอีกตู้หนึ่ง <coughs> ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเงากวนอูกวนอูอะไรหรือเปล่า ตอนนั้นได้เมล็ดมานะครับ ได้เมล็ดมาก็ ไม่รู้คืออะไร นะครับ อันนี้ก็ยุบลงไปขึ้นมาใหม่ อันนี้เป็นลูกไม้ครับ ลูกไม้เมล็ดที่ผสมกันแล้วก็ออกมาชุดเดียวกันกับที่ตู้เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผ่านมานะครับ กำลังดูหน้าไม้อยู่ครับกำลังดูหน้าไม้อยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ชุดนี้นะครับ ผู้ชมได้ดูนะครับ นี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใบออกจะใบเปลือกๆหน้าเปลือกๆนิดนึงนะครับ จะออกเหมือนสีน้ำตาล เปิดนะครับ อันนี้ก็ชุด ลูกไม้ผสมนี่ครับต้นที่ใหญ่ ต้นโตแล้วนะครับ ต้นโตแล้ว ใบใหญ่มาก นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่ง อันนี้ผสมนะครับไม้ผสมในสวน กำลังดูอยู่ครับกับชุดเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งมันชุดเดียวกันกับชุดนี้นะครับ พ่อแม่เดียวกันนะครับ กำลังดูอยู่ <coughs> ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่ง ตอนแรกได้ตัวนี้ตอนที่ได้มาเขาบอกว่าจอมทัพ แต่ดูไปดูมาไม่น่าใช่ครับ ไม่รู้คืออะไร น่าจะเป็น ลูกไม้ไปก่อนเนาะ เป็นลูกไม้ไปก่อน <coughs> เปิดตู้ฝั่งนี้ครับ อ้าวฝั่งนี้มี อะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นบอนกาบนะครับบอนกาบก็แยกออกมาจากต้นแม่โดยการผ่าอันนี้ก็ผ่าหัว ส่วนต้นแยกออกมาจะอยู่อีกตู้หนึ่งนะครับตัวนี้เป็น ไม้ผ่าหัวนะครับผ่าหัวออกมานะครับบอนกาบ ผ่าหัวมาได้หลายต้นนะครับ นี่ครับ ส่วนอันนี้คือพรหมพิมานนะครับพรหมพิมานก็ยังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่โต อากาศช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น บอนเราก็โตช้านิดนึงนะครับ ช้ากว่ากำหนด เท่าไหร่ ประมาณ 2 เดือน ก็ จะโตแต่ว่าอันนี้ก็โตช้า นะครับ รู้สึกว่าบอนกาบจะโตเร็วกว่า ชุดนี้คือชุดที่อยู่ข้างนอก ก็เก็บรวมๆไว้นะครับ เลี้ยงนอกตู้ให้ลงหัว ข้างหน้าก็มีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจบ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจะมาให้ดู อีกนะครับ โซนข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ